องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จัดพิธีถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทย ช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จัดพิธีถวายราชสักการะ และกล่าวถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันท้องถิ่นไทย โดยมีนายรณภพ เหลืองไพโรจน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี คณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขตอำเภอเมือง เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กำหนดให้วันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทย เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอม นับเป็นจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชน และเป็นการถือกำเนิดของการปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งแรกในประเทศไทย สำหรับการจัดงานในภาพรวมทั่วประเทศ จังหวัดจะจัดพิธีถวายราชสักการะ และกล่าวถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมกันทั่วประเทศ โดยมีผู้บริหารสมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงาน และลูกจ้างในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธี